สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ภายในเมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าภายในตัวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ แยกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเป็นแยกไฟแดงของถนนเลี่ยงเมืองนะครับ หรือว่าแยกนิกรมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เมืองศรีสะเกษก็จะมีแยกไฟแดงนี้แหละครับ ต้องผ่านไฟแดงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ ตัวเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับ ซ้ายมือก็คือวัดหลวงนะครับคุณผู้ชมครับ วัดหลวงสุมังคลารามศรีสะเกษ ซ้ายมือเมื่อสักครู่ก็เป็นโรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์นะครับ เป็นโรงแรมหรูของเมืองศรีสะเกษเลยนะครับ เพิ่งเปิดยังไม่นานนะครับ ขวามือเป็นโรงเรียนรวมศิลป์นะครับ โรงเรียนรวมศิลป์วิทยาศรีสะเกษ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาเข้าถนนขุขันธ์นะครับ บริเวณนี้นี่ไฟแดงเมืองศรีสะเกษต้องระวังนะครับ คือ ไฟเขียว มาได้สวนได้แล้วก็เลี้ยวขวาได้นะครับ ต้องระมัดระวังไฟแดงศรีสะเกษ จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเขานะครับ ถ้าเป็นที่อื่นในไฟเขียวฝั่งไหนก็คือฝั่งนั้นไปอย่างเดียวนะครับ แต่ที่ศรีสะเกษไฟเขียวอย่างเช่นไฟเขียวฝั่งผมนะครับ ทางด้านโน้นก็ตรงมาได้แล้วก็เลี้ยวขวาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับไฟแดงของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ก็ทางรถไฟตัดผ่านถนนขุขันธ์นะครับ ขวามือเป็นตลาดสดนะครับ หรือว่าตลาดเช้านั่นเองนะครับ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งกับตลาดสดเทศบาลสามนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปรถไฟได้นะครับ สถานีรถไฟศรีสะเกษ เมื่อสักครู่นี้มีสองตลาดเลยนะครับ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งกับตลาดสดเทศบาลสามนะครับ ซ้ายมือก็คือวัดพระโตนะครับคุณผู้ชมครับ ขวามือก็เป็นโรงเรียนอนุบาลวัดพระโตนะครับ วัดหลวงพ่อโตนะครับ ที่นี่วัดพระโตหรือว่าวัดมหาพุทธารามนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการนี่ก็คือวัดมหาพุทธาราม เป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับที่นี่ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าวัดพระโตนะครับ ข้างหน้าก็เป็นถนนเทพานะครับถนนเทพาเมืองศรีสะเกษ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพานะครับไปดูบรรยากาศหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงจัดงานกาชาดศรีสะเกษพอดีนะครับหรือว่า งานปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับชื่องานเขานะครับงาน ปีใหม่สี่เผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษหรือว่างานกาชาดเดิมนั่นเองนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ นี่คือถนนเทพาเมืองศรีสะเกษนะครับซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้เป็นร้านบะหมี่อร่อยทีเดียวครับร้านนี้ แล้วก็ซ้ายมือก็เป็นธกสเมืองศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือเป็นแยกถนนเทพาตัดกับถนนศรีสะเกษนะครับ ชื่อถนนก็คือถนนศรีสะเกษเลยนะครับที่ตัดกับบริเวณที่ผมติดไฟแดงอยู่นี้นะครับที่ผมติดไฟแดงอยู่ก็คือถนนเทพาครับ ถนนเทพาตัดกับ ถนนศรีสะเกษครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะไปที่วงเวียนแม่ศรีนั่นเองนะครับ ไปวงเวียนแม่ศรีไป สถานีรถไฟได้นะครับ ถนนเส้นนี้ ไฟแดงเยอะนะครับคุณผู้ชมครับในเมืองศรีสะเกษนี่ครับเป็นชุมชนเมืองเก่าหลักเมืองนะครับติดไฟแดงอีกแล้วนะครับ ไฟแดงเยอะมากครับถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้จะเรียกว่าถนนเทพานะครับคุณผู้ชมครับเส้นนี้ ที่ผมจอดติดไฟแดงอยู่นะครับถนนเทพา เมืองศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ ข้างหน้าขวามือก็จะเป็น ไปรษณีย์ศรีสะเกษแล้วก็จะเป็นศาลหลักเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับศาลหลักเมืองนะครับขวามือศาลหลักเมืองศรีสะเกษ พอเลย โอ้มอเตอร์ไซค์ออกมาอย่างนี้เลยบ่โอ้ ตาย เมืองศรีสะเกษ ขวามือก็เป็น ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษซึ่ง ช่วงนี้นะครับก็มีงานปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับหรือว่างานกาชาดศรีสะเกษนะครับรถก็ จะเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่า อ่า เขามาจอดแล้วก็มาเที่ยวงาน ปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะครับ โอ้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ไม่ดีนะครับ คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์ คือผมมาทางตรงแล้วก็เป็นไฟเขียวด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์เลี้ยวซ้ายออกมาโดยไม่ได้ดูรถเลยนะครับ คุณผู้ชม นี่แหละครับ ผมเห็นหลายๆท่านบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษนี่ขับรถยากก็คงจะจริงนะครับ ผมเห็นมา โพสต์อยู่ในกลุ่มศรีสะเกษหลายๆคนแล้วนะครับ บอกว่าเมืองศรีสะเกษเนี่ยขับรถไม่ค่อยดูอะไรกันนะคงคงจะจริงแหละครับ คุณผู้ชมครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นกับตามาแล้วนะครับ แล้วผมก็กำลังจะออกจากเมืองศรีสะเกษนะครับ ไปตามถนนสองสองหกนะครับ บริเวณนี้ก็คือสะพานขาวนะครับ เป็นสะพานข้ามลำห้วยสำราญนะครับ จะเห็นป้าย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกนอกเมืองแล้วนะครับ ผมวิ่งอยู่บนถนนเส้นสองสองหกนะครับ ซึ่งเป็น เป็นทางหลวงเลยนะครับ สองสองหก ก็น่าจะมาจากจังหวัดนครราชสีมาไปจนถึงอุบลนนท์แหละครับ คุณผู้ชมครับ เป็นช่วงที่ผ่านเมืองศรีสะเกษนะครับ ถนนเส้นนี้ มีปั๊มปตท.นะครับ อยู่ทางด้านขวามือตรงทางออกเมืองที่จะไป ถนนสองสองหกที่จะไปอุทุมพรพิสัยนะครับ หรือว่าไปแยกส้มป่อยน้อยนะครับ อ่ะดูครับนี่มอเตอร์ไซค์ ตัวเองจะเลี้ยวขวาแต่จอดอยู่เลนกลาง ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะกุดหวายนะครับ ซ้ายมือเรานะครับ สาธารณสวนสาธารณะกุดหวายเมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วก็เป็นห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับ ข้างหน้าก็คือห้างบิ๊กซี ศรีสะเกษครับ ข้างหน้าก็เป็นป้ายโรงพยาบาลปริ้นนะครับ โรงพยาบาลพริ้นนั่นเองนะครับ ใครจะออกเสียงปริ้นหรือพริ้นก็ได้นะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ของเมืองศรีสะเกษนะครับ น่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดของศรีสะเกษนะครับ โรงพยาบาลพริ้นนะครับ พริ้นศรีสะเกษ ข้างหน้าก็เป็นโฮมวันนะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ ก่อสร้างตกแต่งบ้านทุกชนิดนะครับ เป็นโฮมวันขนาดใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวเมืองศรีสะเกษนะครับ จากศรีสะเกษ Province Thailand ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ